สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูกิ๊กอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพบกับ การเรียนคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ ในหัวข้อเรื่องผลคูณคาร์ทีเซียนนะคะ ซึ่งจากที่นักเรียนได้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับผลคูณคาร์ทีเซียนนะคะ นักเรียนได้รวบรวมและสรุปเกี่ยวกับผลคูณคาร์ทีเซียนเป็นดังนี้ใช่ไหมคะ คือผลคูณคาร์ทีเซียนจะเป็นเซตชนิดหนึ่งซึ่งมีสมาชิกเป็นคู่อันดับ บทนิยามของเราก็คือ ผลคูณคาร์ทีเซียนของเซต2เซตคือเซต A และเซต B เราจะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ A cross B ซึ่งกำหนดให้โดย A cross B เท่ากับ เซตของคู่อันดับ AB โดยที่ A เป็นสมาชิกในเซต A ค่ะ และ B เป็นสมาชิกในเซต B นั่นเองนะคะ จากบทนิยามจะเห็นได้ว่าผลคูณคาร์ทีเซียน A cross B นี้ก็คือเซตที่มีสมาชิกเป็นคู่อันดับทั้งหมด และคู่อันดับทั้งหมดนี้สร้างมาจากให้สมาชิกตัวหน้ามาจากสมาชิกในเซต A ค่ะ แล้วก็สมาชิกตัวหลังจะมาจากสมาชิกทั้งหมดในเซต B นั่นเองนะคะ นั่นก็คือเราสามารถเขียนได้เป็น A cross B เท่ากับเซตของคู่อันดับ AB โดยที่ A เป็นสมาชิกในเซต A และ B เป็นสมาชิกในเซต B นั่นเองค่ะ ส่วนถ้าเกิดเราเขียนกลับกันนะคะ เป็น B cross A เราก็จะเขียนได้ว่าเซตของคู่อันดับ AB โดยที่ A เป็นสมาชิกในเซตของ B และ B เป็นสมาชิกในเซตของ A นั่นเองค่ะ และถ้าเกิดเราเขียนเป็น A cross A เด็กๆ น่าจะรู้แล้วนะคะว่าเราจะเขียนได้เป็นเซตของคู่อันดับ AB เท่ากับ A เป็นสมาชิกในเซต A และ B เป็นสมาชิกในเซต A นั่นเองค่ะ ดังนั้นเราไปเริ่มดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่ 1 ค่ะกำหนดให้ A เป็นเซตของ 4 5 6 B เป็นเซตของ A กับ B นะคะ ให้นักเรียนหา A cross B และ B cross A ค่ะ ไปดูข้อที่ 1 กันเลยนะคะ คือ A cross B นักเรียนลองคิดนะคะ A cross B เราต้องเอาสมาชิกตัวหน้ามาจากเซตของใครคะ ต้องมาจากเซตของ A นะคะ และสมาชิกตัวหลังเราก็จะเอามาจากสมาชิกในเซตของ B ใช่ไหมคะ ดังนั้นคู่อันดับที่เราได้ก็จะกลายเป็นคู่อันดับอะไรบ้างคะ ก็คือเอา A มาก่อนเนาะ แล้วตามด้วย B ก็เลยจะกลายเป็นคู่อันดับของ 4A 4B 5A 5B 6A และก็ 6B นั่นเองค่ะ ข้อ 2 นะคะ คือ B cross A นะคะ นักเรียนก็จะเขียนคู่อันดับโดยเอาสมาชิกในเซต B มาก่อนใช่ไหมคะ แล้วตามด้วยสมาชิกในเซต A ดังนั้นคู่อันดับที่นักเรียนสามารถเขียนได้ใน B cross A จึงกลายเป็นเซตของคู่อันดับ A4 A5 A6 ค่ะ แล้วก็มี B4 B5 แล้วก็ B6 นั่นเองนะคะ หรืออาจจะเขียนแทนด้วยแผนภาพของเซตให้ A คือเซตของ 4 5 6 และ B คือเซตของ AB ได้ดังนี้นะคะ คือนี่เห็นไหมคะ คือรูปของสมาชิกในเซต A และสมาชิกในเซต B A cross B เราก็จะนำ A ไปจับกับสมาชิกในเซต B นะคะ ซึ่ง A มาก่อนเนาะ ดังนั้น 4 เลยไปจับกับ A 4 ก็จับกับ B 5 ไปจับกับ A 5 ไปจับกับ B 6 ไปจับกับ A และ 6 ไปจับกับ B ดังนั้นเราก็เลยเขียนเป็น A cross B ได้ดังคำตอบข้างต้นค่ะ ส่วน B cross A นะคะ B cross A ถ้านักเรียนเขียนแผนภาพ นักเรียนก็ต้องเขียน B มาก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็ตามด้วย A ใช่ไหมคะ ดังนั้นสมาชิกในเซต B ก็จะมี A กับ B เนาะ สมาชิกในเซต A ก็จะมี 4 5 6 เราจะนำ B เริ่มก่อน แล้วก็ตามด้วย A นะคะ เราก็เลยจะได้คู่อันดับที่เราจับคู่มาเป็น A 4 A 5 A 6 B 4 B 5 B 6 นั่นเองนะคะ ดังนั้น B cross A ของเราเลยได้คำตอบเป็นคู่อันดับของ A 4 A 5 A 6 B 4 B 5 B 6 นั่นเองค่ะ และนักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่า A cross B ของเราไม่เท่ากับ B cross A นะคะ เหตุผลที่ไม่เท่ากันอย่าลืมนะคะว่าคู่อันดับที่เท่ากัน สมาชิกตัวหน้าและสมาชิกตัวหลังจะเท่ากัน แต่จากตรงนี้ A cross B กับ B cross A ไม่มีสมาชิกตัวหน้าและตัวหลังที่เท่ากันเลย ดังนั้นเราก็เลยได้ข้อสังเกตนี้เกิดขึ้นมาค่ะ เราไปดูตัวอย่างที่ 2 กันนะคะ ตัวอย่างที่ 2 กำหนดให้เซตของ A คือ 1 2 3 นะคะ และเซตของ B คือ 4 5 6 ค่ะ ให้นักเรียนหานะคะคือข้อที่ 1 A cross B ข้อที่ 2 B cross A ข้อที่ 3 A cross A และข้อที่ 4 B cross B ค่ะ เราเริ่มต้นกันเลยนะคะ ก็คือข้อ 1 คือ A cross B A cross B เราก็จะได้มาจากเซตของคู่อันดับใน A ใช่ไหมคะ มาก่อนเริ่มต้นนะคะ แล้วเราก็จะเอามาจากเซตในคู่อันดับของ B ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นในเซตของ A เราจะเขียนก่อน แล้วเราตามด้วยเซตของ B นะคะ ดังนั้นคู่อันดับที่เกิดขึ้น เราก็เลยจะได้เป็นคู่อันดับ 1 4 1 5 1 6 ค่ะ แล้วก็จะกลายเป็น 2 4 2 5 2 6 นะคะ แล้วสุดท้ายนะคะ เราก็จะได้เป็น 3 4 3 5 แล้วก็ 3 6 นั่นเองค่ะ นี่คือ A cross B นะคะ ต่อมานะคะในข้อที่ 2 คือ B cross A เราก็จะเอาสมาชิกในเซต B มาก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยสมาชิกในเซต A ใช่ไหมคะ ซึ่งมาเขียนในรูปของคู่อันดับ จึงได้เป็น คู่อันดับของ 4 1 4 2 4 3 ค่ะ แล้วก็ตามด้วย 5 1 5 2 5 3 นะคะ ต่อมาจากนั้นก็จะกลายเป็น 6 1 6 2 6 3 ค่ะ 2 ข้อแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้าง สังเกตเห็นอะไรบ้างนะคะ ถ้าเป็น A cross B เราจะเอา A นำ B ถูกไหมคะ แต่ถ้าเป็น B cross A เราก็จะเอา B นำ A แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างข้อ 3 ล่ะคะ คือ A cross A เราจะเอาสมาชิกมาจากตัวไหนคะ เราก็จะเอาสมาชิกตัวหน้ามาจากในเซตของ A ใช่ไหมคะ และสมาชิกตัวหลังก็จะเอามาจากสมาชิกในเซตของ A ด้วยเช่นกัน ดังนั้นเราก็เลยเขียนได้เป็นอะไรคะ คู่อันดับที่เราได้ ก็จะเป็นคู่อันดับในเซตของ 1 1 ใช่ไหมคะ 1 2 1 3 แล้วก็จะกลายเป็น 2 1 2 2 2 3 แล้วก็ได้เป็น 3 1 3 2 3 3 นั่นเองค่ะ อีกอันนึงนะคะ ถ้าเป็น B cross B ล่ะคะ เราจะเอาสมาชิกมาจากไหนคะ ตัวหน้าก็ต้องเอามาจากเซตของ B ถูกต้องไหมคะ และตัวหลังก็จะเอามาจากสมาชิกในเซตของ B เช่นกันค่ะ ดังนั้นตัวที่เราเริ่มต้นตัวหน้าก็คือจะเป็นเลข 4 ใช่ไหมคะ แล้วลองดูนะคะว่า 4 จับคู่กับใครได้บ้าง ก็จะกลายเป็น 4 4 4 5 4 6 ถูกต้องไหมคะ ตัวที่ 2 จะเป็นเลข 5 ถูกไหมคะ 5 ก็จะจับคู่กับใครได้บ้างคะ ก็จะกลายเป็น 5 4 5 5 แล้วก็ 5 6 ส่วน 6 ก็จะกลายเป็น 6 4 6 5 แล้วก็ 6 6 นั่นเองค่ะ ตอนนี้เราไปดูตัวอย่างที่ 3 กันนะคะ ตัวอย่างที่ 3 ค่ะกำหนดให้ S เท่ากับเซตของกอไก่ ขอไข่ คอควาย T เท่ากับเซตของ 8 9 และ W เท่ากับเซตของ 5 ค่ะ สิ่งที่อยากให้นักเรียนหาให้นะคะก็คือ มาดูข้อ 1 กันนะคะ ข้อ 1 S cross T ค่ะ เราจะเอาสมาชิกตัวหน้ามาจากเซตของ S ใช่ไหมคะ แล้วก็จะเอาสมาชิกตัวหลังมาจากเซตของ T นะคะ ดังนั้นเริ่มต้นเลยสมาชิกตัวหน้าของในเซตของ S ก็คือกอไก่ใช่ไหมคะ จับกับสมาชิกตัวหลังในเซตของ T เราก็เลยจะได้เป็นใครคะ มีกอไก่กับ 8 นะคะ กอไก่กับ 9 ค่ะ กอไก่จับไปแล้วนะคะ ก็จะกลายเป็นขอไข่ต่อนะคะ ดังนั้นเราก็เลยจะได้เป็นขอไข่คู่กับ 8 ขอไข่คู่กับ 9 ค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะกลายเป็นคอควายคู่กับ 8 แล้วคอควายคู่กับ 9 นะคะ ต่อมาเลยนะคะ ไปดูข้อ 2 ค่ะ ข้อ 2 คือ S cross W สมาชิกตัวหน้าก็ต้องมาจากในเซตของ S ใช่ไหมคะ และสมาชิกตัวหลังก็จะมาจากสมาชิกในเซตของ W ค่ะ ดังนั้นสมาชิกตัวหน้าของเราก็เริ่มจากกอไก่นะคะ ไปจับใครคะ สมาชิกตัวหลังในเซต W ก็ต้องไปจับกับ 5 ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราเริ่มจับคู่กันเลยนะคะ เราจะได้เซตของคู่อันดับก็คือกอไก่กับ 5 ขอไข่กับ 5 และคอควายกับ 5 นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะข้อ 3 ค่ะ คือ T cross W สมาชิกตัวหน้านำมาจากใครคะนักเรียน ก็ต้องนำมาจากสมาชิกในเซตของ T ใช่ไหมคะ และสมาชิกตัวหลังล่ะคะ ถูกต้องค่ะ เราจะนำมาจากสมาชิกของ W นั่นเองค่ะ ดังนั้นเราจะเริ่มจับคู่อันดับโดยเริ่มจากเซตของ T ก่อนนะคะ เราก็จะได้เป็นคู่อันดับของ 85 แล้วก็ 95 นั่นเองค่ะ 4 นะคะ W cross S ค่ะ ตรงนี้นักเรียนตอบได้แล้วนะคะว่าเราจะเอาสมาชิกในเซตของ W ก่อน แล้วก็ตามด้วยสมาชิกในเซตของ S นะคะ ดังนั้น W ขึ้นก่อนเราก็จะได้เป็น 5กอไก่ใช่ไหมคะ 5 ขอไข่ แล้วก็ 5 คอควายค่ะ ข้อ 5 แล้วนะคะ W cross T ค่ะ W cross T เอาใครมาก่อนคะ W นะคะ และตามด้วย T นั่นเองค่ะ เราก็เลยจะกลายเป็นใครบ้างคะ 5 8 แล้วก็ 5 9 นั่นเองนะคะ มาดูข้อ 6 ค่ะ ข้อ 6 คือ W cross W สมาชิกตัวหน้าจะต้องมาจากเซตของ W นะคะ และสมาชิกตัวหลังก็ต้องมาจากเซตของ W เช่นกัน W มีแค่ 1 สมาชิกใช่ไหมคะ ดังนั้นคู่อันดับที่เกิดขึ้นจะกลายเป็นใครคะ ก็ต้องกลายเป็นเซตของคู่อันดับ 5 กับ 5 นั่นเองค่ะ จากตัวอย่างข้างต้นนะคะ นักเรียนลองนับสมาชิกภายในเซตเพิ่มเติมให้ครูหน่อยค่ะว่า สมาชิกในเซต S มีกี่ตัว T มีกี่ตัว และ W มีกี่ตัวคะ นักเรียนลองนับให้ครูหน่อยสิคะ ดังนั้นเมื่อนักเรียนนับแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนก็จะบอกคำตอบครูว่า สมาชิกในเซต S ของนักเรียนจะมี 3 ตัว และก็จะเขียนด้วยอะไรคะ n วงเล็บ s มีค่าเท่ากับ 3 นะคะ ซึ่ง n วงเล็บ s ครูขอ พูดเป็น ns นะคะ จากนั้นเมื่อกี้ครูถามถึงอะไรต่อคะ สมาชิกในเซตของ T ใช่ไหมคะว่ามีกี่ตัว นักเรียนตอบครูว่ามี 2 ตัว เราก็จะเขียนแทนด้วย nt มีค่าเท่ากับ 2 ถูกต้องไหมคะ มาถึงตัว W แล้วค่ะ จากคำถามที่ครูถามว่ามีสมาชิกกี่ตัว นักเรียนตอบครูได้ว่ามีทั้งหมด 1 ตัว ดังนั้นเราจึงเขียนแทนด้วย NW เท่ากับ 1 นั่นเองนะคะ เราไปดูการเขียนสมาชิกเพิ่มเติมกันนะคะ การเขียนสมาชิกเพิ่มเติมจากข้อ 1 คือ S cross T นักเรียนจะเขียนเป็น NS คูณ NT ซึ่ง NS คือ 3 ตัวใช่ไหมคะ NT คือ 2 ตัว เราก็เลยจะได้3คูณ2มีค่าเท่ากับ 6 ตัวนั่นเองค่ะ เราไปดูสมาชิกใน S cross W นะคะ ซึ่งเราจะเขียนได้ว่า NS cross NW ค่ะ ซึ่ง NS cross NW เราจะดูสมาชิกใน NS ค่ะ NS มีกี่ตัวนะคะ มี 3 ตัวนะคะ และ NW ล่ะคะ มี 1 ตัวถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเราเลยเขียนได้เป็น3คูณ1ค่ะ เลยมีค่าเท่ากับ 3 นั่นเองนะคะ ไปดูสมาชิกกันต่อเลยนะคะ T cross W ค่ะ T cross W เราก็จะเขียนเป็น NT cross NW NT มีทั้งหมด 2 ตัว NW มี 1 ตัว ดังนั้นเราเขียนได้เป็น2คูณ1มีค่าเท่ากับ 2 นะคะ ต่อมาเลยคือ W cross S ค่ะ W cross S เราเขียนแบบแจกแจงสมาชิกนะคะ ได้เป็น NW cross NS นะคะ NW มีสมาชิกทั้งหมด 1 ตัว NS มีสมาชิกทั้งหมด 3 ตัว ดังนั้นเราเลยเขียนเป็น1คูณ3เท่ากับ 3 นั่นเองนะคะ WT ค่ะ WT เขียนได้เป็นอะไรนะคะ เขียนได้เป็น NW cross NT นะคะ NW มีทั้งหมด 1 ตัว NT มี 2 ตัว ดังนั้นเด็กๆเลยเขียนได้เป็น1คูณ2มีค่าเท่ากับ 2 ค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะคือ W cross W เราจะเขียนได้เป็นอะไรนะคะ เราจะเขียนได้เป็น NW cross NW ใช่ไหมคะ NW มี 1 ตัว เราเลยเขียนได้เป็น1คูณ1มีค่าเท่ากับ 1 ค่ะ เราไปดูสิ่งที่ควรระวังกันนะคะ สิ่งที่ควรระวังก็คือ NA คูณ NB หรือ NB คูณ NA หรือครูอาจจะกล่าวได้เป็น NA cross NB เท่ากับ NB cross NA สองอันนี้นะคะเราจะเรียกได้ว่าเป็นการ cross หรือว่าเป็นการคูณก็ได้นะคะ แต่เขาบอกว่าไงคะ A cross B ไม่เท่ากับ B cross A นั่นเองค่ะ เราไปดูตัวอย่างที่ 4 เพิ่มเติมนะคะ ตัวอย่างที่ 4 ก็คือกำหนดให้ค่ะ A เท่ากับเซตว่าง ส่วน B ของเรานะคะครูให้เป็นเซตของ 1 2 3 ค่ะ ให้นักเรียนหา A cross B กับ B cross A ค่ะ จากผลคูณคาร์เทเซียนนะคะ เราจะนำสมาชิกในเซต A เริ่มก่อนใช่ไหมคะ และตามด้วยสมาชิกในเซต B ในการทำข้อที่ 1 ค่ะ ซึ่ง A cross B ของเรา สมาชิกในเซต A เริ่มเขียนก่อนเลย ซึ่งคือเซตว่างใช่ไหมคะ ตามด้วยเซต B คือใครคะ เซต B คือ 1 2 3 แต่ว่า A คือเซตว่าง เรานำไป cross กับ B ยังไงเราก็ไม่สามารถจับคู่ได้ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเราจึงตอบว่าเป็นเซตว่างนั่นเองค่ะ ส่วนข้อ 2 นะคะคือ B cross A ค่ะ B ของเราเนี่ยในสมาชิกในเซต B มี 1 2 3 เราจะนำไป cross กับ A แต่ A ของเราเป็นเซตว่าง ดังนั้นเราเขียนได้เป็น B cross เซตว่าง ซึ่งเรามีเซตว่างแสดงว่าเราไม่สามารถจับคู่ได้ถูกต้องไหมคะ ดังนั้น B cross A จึงมีค่าเท่ากับเซตว่างนั่นเองค่ะ จากตัวอย่างที่ 4 นะคะ เนื่องจากเซต A เนี่ยเป็นเซตว่าง เซตว่างจะไม่มีจำนวนสมาชิกใช่ไหมคะ ดังนั้นผลคูณคาร์ทีเซียนระหว่างเซตว่างกับเซตใดๆ จะมีค่าเท่ากับเซตว่างเสมอค่ะ ต่อไปนะคะเราไปดูตัวอย่างที่ 5 กันค่ะ ตัวอย่างที่ 5 ค่ะกำหนดให้ A เป็นเซตของ 1 3 5 ค่ะ B เป็นเซตของ 3 6 และ C เป็นเซตของ 5 6 7 นะคะ ให้นักเรียนช่วยกันหา ข้อที่ 1 คือ A cross B intersect C 2 ก็คือ A cross B intersect กับ A cross C ค่ะ 3 ก็คือ A cross B union C นะคะ ส่วนข้อ 4 คือ A cross B union กับ A cross C ค่ะ ข้อ 1 นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นข้อ 1 นักเรียนก็ต้องไปช่วยกันทบทวนคุณสมบัติของ B intersect C ก่อนใช่ไหมคะ intersect คืออะไรนะคะ คือเราจะนำตัวซ้ำมาใช้ถูกไหมคะ ดังนั้นนักเรียนลองช่วยกันมองหานะคะว่า B intersect C ใครซ้ำคะ 6 ซ้ำถูกต้องไหมคะ ดังนั้น B intersect C เราก็เลยมีค่าเท่ากับเซตของ 6 ค่ะ ต่อมาพอเราได้ B intersect C แล้ว เราก็จะไปข้อที่ 1 กันเลยนะคะ คือเราจะนำ A มา cross กับ B intersect C เหมือนเช่นเคยค่ะ A ขึ้นก่อน ดังนั้นเราจะนำสมาชิกในเซต A มาเป็นตัวเริ่มต้นในการดูคู่อันดับนะคะ ดังนั้นเราจะได้ A cross B intersect C เป็นอะไรคะ ตัวเริ่มต้นของเราคือ 1 ใช่ไหมคะ เราก็เลยจะได้เป็น 1 6 ค่ะ ต่อมาก็คือ 3 ใช่ไหมคะ เราก็จะกลายเป็น 3 คู่กับ 6 และตัวสุดท้ายในเซต A คือ 5 ใช่ไหมคะ เราก็จะจับได้เป็น 5 คู่กับ 6 นั่นเองค่ะ ข้อ 2 นะคะ ข้อ 2 คือ A cross B intersect กับ A cross C ค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราจะไปหา A cross B ก่อนค่ะ A cross B เด็กๆนำสมาชิกใน A มาเป็นตัวเริ่มต้นใช่ไหมคะ และตามด้วยสมาชิกใน B ดังนั้น A cross B เราจึงได้เป็น 1 3 1 6 3 3 3 6 แล้วก็ 5 3 5 6 นั่นเองค่ะ ส่วน A cross C ล่ะคะ เอา A เริ่มต้นแล้วตามด้วยสมาชิกใน C ใช่ไหมคะ เราจะได้เป็นอะไรบ้างคะ 1 5 1 6 1 7 ใช่ไหมคะ ต่อมาก็ตามด้วย 3 5 3 6 3 7 แล้วก็กลายเป็น 5 5 5 6 5 7 นั่นเองค่ะ ตอนนี้เด็กๆได้ A cross B กับ A cross C แล้ว เราจะมารวมคำตอบด้วยการเชื่อม intersect กันนะคะ ดังนั้นเรานำ2ส่วนนี้มา intersect กัน intersect คือตัวซ้ำ เด็กๆลองมองตัวซ้ำสิคะว่ามีใครหรือคู่อันดับใดที่ซ้ำกันบ้าง เด็กๆก็จะได้เป็นคู่อันดับที่ซ้ำกันก็คือเซตของคู่อันดับ 1 6 คู่อันดับ 3 6 และคู่อันดับ 5 6 แค่ 3 คู่นี้ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ก็เลยกลายเป็น 3 คู่อันดับนี้ค่ะ ข้อ 3 นะคะ A cross B union C เริ่มต้นก็คือเราต้องหา B union C กันก่อน เด็กๆลืมหรือยังคะว่าการ union คือเราจะเอามาทำอะไรกันนะคะคำตอบของเรา เราจะนำมารวมกันใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะนำสมาชิกในเซตของ B มารวมกับสมาชิกในเซตของ C เราก็เลยจะได้ B union C มีค่าเท่ากับเซตของ 3 5 6 และก็ 7 นั่นเองค่ะ พอเราได้ B union C แล้ว เราก็จะไปรวมคำตอบกันนะคะ คือ A cross B union C ค่ะ เราจะเริ่มต้นเขียนคู่อันดับโดยการนำสมาชิกในเซตของ A มาเขียนก่อนนะคะ และจากนั้นก็ตามด้วยสมาชิกใน B union C ค่ะ เราก็เลยได้สมาชิกในเซตคู่อันดับกลายเป็น 1 3 ค่ะ 1 5 1 6 1 7 ต่อมาก็กลายเป็น 3 3 3 5 3 6 3 7 แล้วก็กลายเป็น 5 3 5 5 5 6 5 7 นั่นเองค่ะ เราไปดูตัวอย่างในข้อที่ 4 กันนะคะ คือ A cross B union กับ A cross C ค่ะ ซึ่งตรงนี้เรานำสมาชิกของคำตอบใน A cross B มารวมกับ A cross C ใช่ไหมคะ ซึ่งเราเคยทำมาแล้วทั้งคู่ Union คือการรวมกัน เด็กๆไปมองคำตอบใน A cross B นะคะว่าคือเท่าไหร่ แล้วก็ไปดูคำตอบใน A cross C ค่ะว่าคือเท่าไหร่ เด็กๆนำคู่อันดับของ2อันนี้มารวมกันค่ะ ดังนั้นเราจะได้เป็นใครคะ เซตของคำตอบในข้อนี้จึงกลายเป็น 1 3 1 5 1 6 1 7 3 3 3 5 3 6 3 7 แล้วก็กลายเป็น 5 3 5 5 5 6 5 7 นั่นเองค่ะ จากตัวอย่างที่ 5 นะคะ หากเราช่วยกันสังเกตนะคะ เราเนี่ยจะเห็นว่า A cross B intersect C กับ A cross B intersect A cross C เราจะมีจำนวนสมาชิกที่เท่ากันหรือเหมือนกันค่ะ และ A cross B union C กับ A cross B union A cross C เราก็จะเห็นว่ามีจำนวนสมาชิกที่เท่ากันและเหมือนกันเช่นกันนะคะ ดังนั้นจากการสังเกตนี้เราจึงสรุปได้ว่า A cross B intersect C เท่ากับ A cross B intersect A cross C ค่ะ และ A cross B union C จะมีค่าเท่ากับ A cross B union A cross C นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนร่วมกันแบ่งกลุ่มนะคะ กลุ่มละ 3-4 คนค่ะทำใบงานเรื่องผลคูณคาร์ทีเซียนนะคะ จากนั้นเด็กๆลองสลับผลงานกับเพื่อนกลุ่มอื่นดูนะคะ และช่วยกันรวบรวมตรวจสอบและแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องค่ะ เราไปดูตัวอย่างจากใบงานในข้อที่ 1 นะคะ เด็กๆต้องร่วมกันหาผลคูณคาร์เทเซียนของเซตที่กำหนดให้ต่อไปนี้นะคะ ส่วนในข้อที่ 2 นักเรียนต้องพิจารณาคุณสมบัติที่ให้ค่ะ ซึ่งจากการที่นักเรียนทำใบงานนะคะ นักเรียนก็จะสามารถสรุปเป็นคุณสมบัติของผลคูณคาร์ทีเซียนได้ดังต่อไปนี้ค่ะ กำหนดให้ A B C D เป็นเซตใดๆ ข้อที่ 1 ค่ะ A cross เซตว่างจะมีค่าเท่ากับเซตว่าง เท่ากับเซตว่าง cross A นั่นเองนะคะ ข้อที่ 2 คือ A cross B union C จะมีค่าเท่ากับ A cross B union A cross C 3 คือ A cross B intersect C มีค่าเท่ากับ A cross B intersect A cross C ค่ะ ข้อ 4 นะคะ A cross ผลต่างของเซตของ B กับ C นะคะ มีค่าเท่ากับผลต่างของ A cross B กับ A cross C ค่ะ ข้อที่ 5 นะคะคือ A cross B intersect กับ C cross D ค่ะ จะมีค่าเท่ากับ A intersect C cross B intersect D ค่ะ 6 นะคะคือ A cross B เท่ากับ B cross A ก็ต่อเมื่อ A เท่ากับ B หรือ A เท่ากับเซตว่าง หรือ B เท่ากับเซตว่างนั่นเองค่ะ ข้อ 7 นะคะ ถ้า A และ B เป็นเซตจำกัด แล้ว n ของ A cross B จะมีค่าเท่ากับ n ของ A คูณ n ของ B นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนจากการเรียนเรื่องผลคูณคาร์ทีเซียนในวันนี้ นักเรียนคงจะได้ความรู้ ได้ฝึกประสบการณ์ในการแก้ปัญหานะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะว่าความรู้ที่นักเรียนมีควรนำความรู้เหล่านั้นไปแบ่งปันให้แก่เพื่อนๆของเราด้วยนะคะ และในวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ